เราไปกันที่ถนนหน้าวัดบ่อปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีจำได้ไหมก่อนหน้านั้นอุ้ยแม่ค้าเขาบ่นกันบอกเนี่ยซ่อมถนนเนี่ยฉันค้าขายไม่ได้พอถนนซ่อมเสร็จเหตุการณ์ยังไม่จบนะคะเพราะตอนนี้วัดบ่อเนี่ยแหละค่ะกำลังได้รับผลกระทบเพราะตอนที่เอาเครื่องอุปกรณ์มาขุดเจาะถนนน่ะทำให้โบสถ์เนี่ยนะคะใต้โบสถ์เนี่ยคุณผู้ชมไปเจอหลุมโพรงลึกถึง3 เมตรโบสถ์จะทรุดแล้ว เนี่ยแหละค่ะก็เป็นความกังวลของคนที่วัดบ่อตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะซึ่งนี่เห็นสังเกตเห็นพื้นที่ใช่ไหมคะนี่เป็นพื้นที่ของโบสถ์นะเจ้าอาวาสเนี่ยตัดสินใจให้ช่างเจาะดูปรากฏพื้นโบสถ์มีรอยร้าวนะคะแล้วใต้โบสถ์เนี่ยเป็นหลุมลึกประมาณ3 เมตร 40 เซนติเมตร แล้วไหนจะรอยแตกร้าวที่กำแพงอีกอ่ะซึ่งสาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากเหตุการณ์วันที่ 6 เมษายนถนนทรุดตัวหน้าวัด จากการสอบถามเจ้าอาวาสค่ะพระมหาสวัสดิ์ท่านก็เล่าแบบนี้บอกว่าคือนอกจากพื้นถนนยุบตัวจะทำให้โบสถ์และกำแพงวัดเราเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วนะไอ้ตอนที่ช่างมาซ่อมเนี่ยมาปิดหลุมถนนกันเนี่ยขุดเจาะขุดแบบกึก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 อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วโบสถ์ในวัดมันก็กลายเป็นว่าไปเจอรอยร้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆประชาชนและพระสงฆ์เองก็กังวลไงเรื่องของความปลอดภัยเดี๋ยวอีกหน่อยอะโบสถ์มันก็จะถล่มหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนนะคะเข้ามาแก้ไขเข้ามาบอกแนวทางจะซ่อมแซมอย่างไรให้ได้มาตรฐานเนี่ยยังไม่มีหน่วยไหนมาดูแลเลย ตอนนี้เนี่ยวัดได้รับผลกระทบมากเพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้สมมุติเราจะไปทำบุญอ่ะอย่าไปวัดบ่อเลยเดี๋ยวมันทรุดเดี๋ยวมันถล่มอันตราย
ครับ ชาวบ้านเขาพูดกัน
ถูกต้องอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าได้รับผลกระทบอีกนะคะทั้งที่จริงๆโบสถ์เนี้ยเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานนะและจะมาขอกำลังศรัทธาก็ไม่ได้เพราะญาติโยมก็ต้องกินต้องใช้ใช่ไหมคะแล้วโบสถ์นี้เนี่ยญาติโยมเขาสร้างขึ้นมาจากปัจจัยก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยอ่ะ
ผลการสะเทือนของพื้นมันก็ยิ่งทำขยับให้มันแตกร้าวขึ้นไปอีกเราก็กลัวว่าถ้าหากมัน รถวิ่งบ่อยๆหรือว่ามันได้รับผล กระเทือนบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะมีพังใส่อาจจะ คนเดินผ่านไปผ่านมาก็ได้อย่างนี้ก็เลยอยากจะปรับปรุงอยากจะให้หรือว่า ช่วงนี้ถ้าหากยังไม่ได้ทำก็อยากจะให้เซฟไว้หน่อยว่ากั้นไว้หน่อยเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านญาติโยม
เจ้าอาวาสบอกด้วยนะคะว่าเบื้องต้นพูดคุยกับผู้รับเหมาก็ทราบว่าเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะมาดูรอยร้าวหน่อยแล้วก็มาดูพื้นโบสถ์ที่แตกจนเป็นหลุมลึกนี่ด้วยเจ้าหน้าที่ก็จะเทปูนเพื่ออัดรูโหว่เป็นการแก้ไขไปก่อนเบื้องต้นแต่ยังไม่สั่งดำเนินการอะไรนะคะเพราะมองว่านี่อาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่เป็นมาตรฐานค่ะ